สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
โอ้
หลังฝนตกเกิดอะไรขึ้น เหมือนได้กลิ่นยาฆ่าหญ้าเลย
โอ้รับรอง เกลี้ยงเกลาเลยพี่น้อง
ป้าก็มาแล้วไม่ใช่เหรอ อุมาแล้ว
โอ้
มาไม่อยากจะเชื่อ
แอบดูแอบดูพี่น้องแอบดู
โอ้
โอ้
สีดำ พ่อฟื้น โอ้โหนี่นะครับพ่อฟื้น ช่วยกันพัฒนาโอ้โหฝั่งนี้ก็ลุงพันธุ์บา นี่นะคะ มาถึงก็ตัดหญ้า นี่ว่าลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์คนพัฒนา
ฝนตกนะเพื่อน
โอ
โอ้เกลี้ยงเลย้พี่น้องเกลี้ยงเกลาเลย
โห
นะ แอบต้องเลย โอ้เย็นสบายเลย
บาย แล้วออกเลย
เราออกเลยพี่เอาออกเลยน่ะ ป้าออกไป
อืม เออไฟแลบ นี่นะคะก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะโอ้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  นี่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาออฟฟิศใหม่ สวยงามนะคะพี่ อืม เชี่ยวชาญมากเลย โอ้ เมื่อวานเราก็ได้ปลูกดอกไม้ฝั่งนี้นะคะซีวันนี้ก็ได้อยู่อีกฝั่งนี้นะคะซีจ๋า นี่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะ ก็ ร่มรื่นนะคะซีจ๋าเราไปดู รั้วข้างนอกว่าดอกไม้สักขนาดไหนที่เราทำกันไว้
ไปดูเขาปูกระเบื้อง
ไปต่อไปนู้น โอ้ยขนาดฝนตกนะเนี่ยมันยังเป็นแบบนี้เหรอ <laughs>
เดี๋ยวมัน
มันก็จะพังใช่ไหม
ก็จะ
มันก็จะฟื้นใช่ไหม นี่นะคะ ไปเราจะไปดูกระเบื้องกัน ว่าช่างปูไปถึงไหนแล้วนะคะสิ โอ้โหนี่นะคะ ไม่เห็นเหมือนกัน นี่นะคะ ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล ไป ก็เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้ากันนะคะไปดู แอดมินน้อยมาพอดีเลย เนี่ย อ่ะมินน้อยจ้าจ้าจ้า แอดมินน้อยมาพอดีนะคะ
แม่มาแล้วแม่อยู่ที่ร้านสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีค่ะ
จ้าเอ โอ้โห
โอ้ย
ถักเปียจับเปียด้วยดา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 
พอดีว่าจะมาเดินมาดูเขาปูกระเบื้องเจอหลานลงจากรถพอดีเลย เขาปิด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอะ
ไปเอ้ยอย่าไปหยอกน้อง
เฮ้ ย
เนี่ยวันก่อนลื่นตรงนี้แหละ
ฮะ
ปล่อยก็เลย โอ้ย
เออ
ต้องค่อยๆเดิน
มันยุ่งทุกเรื่องจริงนะแปรเนี่ยฮะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้
อืมอารมณ์ดีเว้ย
ย
อารมณ์ดีเว้ย
เฮ้ย เมื่อกี้ลงจากรถไปหาแม่แม่อยู่ในร้าน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
กาแฟนี่แหละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ